เปิดใจรัก หัวใจกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้งสำหรับนักร้องชื่อดังปู แบล็คเฮดที่เปิดหัวใจมีรักครั้งใหม่ กับนักร้องสาวรุ่นน้องอายุห่าง ยี่สิบสาม ปีแจนจังเจตสุภาอดีตสมาชิกวง บี เอ็น เค สี่สิบแปด รุ่นหนึ่งล่าสุดร็อกเกอรุ่นหย่อได้ออกมาเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาเกี่ยวกับเรื่องราวความรักครั้งนี้พร้อมทั้งเผยความรู้สึกถึงนุกซี่อดีตแฟนสาวที่เสียชีวิตไปแล้วด้วย เจอกับแจนจังได้ยังไง เราเจอเขาตอนถ่ายซีรีส์ด้วยกันเราก็เจอเขาตั้งแต่ตอนนั้น เขารู้ไหมว่าเราเป็นใคร ต่างฝ่ายต่างไม่รู้ครับเขาคิดว่าเราเป็นนักแสดงสมทบในเรื่องผมก็ไม่ทราบว่าน้องเป็นใครเขาก็คิดว่าเราเป็นนักแสดงสมทบ ซึ่งเขาอาจจะรู้จักปู แบล็คเฮดแต่ภาพจำของเขาคงไม่รู้ว่าเป็นสีผมนี้ น้องเขาอายุเท่าไหร่ ตอนนี้เพิ่งผ่านวันเกิดมาอายุ ยี่สิบเก้า ซึ่งพอเขามาเจอเราในลุคนี้ก็ดูเหมือนว่าตอนแรกเขามีคุ้นเหมือนเขาก็ไปค้นหาดูเขาก็เลยรู้ว่านี่คือเรา ใครจีบใครก่อน ถ้าเอาตามที่เขาพูดเขาบอกว่าเขาจีบผมก่อนเริ่มต้นจากการพูดคุยกันปกติไม่มีอะไรเลย เพราะในช่วงเวลานั้นต่างคนก็ต่างเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านไม่ค่อยได้พบใครไปเจอกันในกองถ่ายก็จะมีพูดคุยกันอยู่แค่นั้นก็เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนทัศนคติไปเรื่อยๆพูดคุยอะไรที่มันสบายใจก็พูดคุยกันไป ทัศนคติอะไรที่ทำให้รู้สึกลงตัวกัน คือตอนนั้นเราไม่ได้ต้องการอะไรเลยจากใครใดๆทั้งสิ้นก็แค่ต้องการความสบายใจในการพูดคุยเหมือนเวลาเราตื่นขึ้นมาได้มีการพูดคุยกับใครสักคนที่ในช่วงเวลาหนึ่งเราจมมากกับภาพจำที่มันซ้ำไปซ้ำมาเพราะฉะนั้น ถ้ามันมีใครสักคนที่มาดึงเราออกมาจากภาพเหล่านั้นสักวินาทีผมก็โอเคแล้วมันก็เลยรู้สึกดีกับการที่เราได้พูดคุยกับการที่ได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวไม่ได้เรียกว่าตึกทัศนคติดีกว่าเรื่องราวที่มันผิดไปจากเดิมที่เราเจอมาทุกวันวันที่เราเจออยู่ในอารมณ์เดิมๆนานแค่ไหนถึงจะรู้ว่ามันคือความสดชื่นในชีวิตเรา ไม่นานเท่าไหร่ครับจริงๆเราก็คุยกันมาสักระยะหนึ่งจนน้องเขาก็ถามว่าแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นแฟนกันได้หรือยังเราก็ตกใจเพราะปกติเราต้องเป็นคนพูดหรือถามเองว่าเราเป็นแฟนกันหรือยังกับผู้หญิงเพียงแต่ว่าในช่วงเวลาของเด็กสมัยนี้ความรู้สึกเขาควรจะถามว่าอะไร พอน้องขอเป็นแฟนเราตอบว่าอะไร พอน้องถามแบบนั้นเราก็บอกว่าโอเคเป็นแฟนกันได้เลยก็ลองคบกันดูเพราะมันจะมีความแตกต่างระหว่างการเป็นแฟนกับคนคุยเพราะโดยปกติแล้วยุคใหม่คำว่าคนคุยมันเยอะผมเข้าใจแบบนั้นก็เลยดีกว่าที่เราจะได้คุยกันไปเรื่อยๆและก็ไม่เปลี่ยนสถานะอะไรถ้าเรามั่นใจแล้วก็เปลี่ยนสถานะเป็นแฟนเลยไหม สถานะตอนนี้กับแจนจังคืออะไร ก็เป็นแฟนกัน ถามความรู้สึกถึงนุกซี่ตอนนี้เป็นอย่างไร จริงๆในความรู้สึกของผมเขาอยู่ในความทรงจำและยังเหมือนว่าเขายังอยู่แต่ว่าคงเปลี่ยนสถานะก็คงจะอยู่ในอีกโลกหนึ่งที่ไม่ใช่โลกใบนี้